สวัสดีค่ะ เอาก็จะหัว
อย่ามาให้สวนแล้วเปิดมาหอน
พี่ประตูเลย
อย่าให้สวนมาคือหอน
โอ้ย เปิดคลิปมากอันนี้เลยเนาะ
เมื่อนี้ก็เฮ็ดเวียกนะครับผมวันนี้เราก็จะมา อุ่นข้าวนะครับผม
มาอุ่นของหรือมาเบิ่ง
มาเบิ่ง ที่แรกบอกว่าสิเฮ็ดเองเหรอบอกว่าถ่ายคลิปเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงคลิปจักมื้อแล้ว
มือเดียวมือ
มื้อเดียว
นี้นี่แหละบ้านได้ลง
เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
ว่าลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
แต่ว่า
ว่า
อันยอดวิวมันเหมือนยอดวิวมันตกไหม ไม่ต้องยิ้มเลย <laughs> ฝากพี่น้องปั่นวิวซอยกันเด้อนะครับพี่น้อง ให้น้องแบบว่าให้คลิปนะครับผมถือว่าเป็นรายได้เสริมด้วยนะครับ
อย่าจมนะ อย่าจมนะ มันแห้งจมไปแต่ถ้าว่าโปรคลิปกับว่าเห็นจังสิ
เดี๋ยวเชียร์ให้เลยเอาคลิปตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเอาอีหลีบอกอีหลีถามเบิ่งเลยแฟนคลับเพิ่นเป็นพยานแล้ว
เออค่ะเบิ้ง สู่คลิปเด้
อันไหนเราทำได้เราก็
อ
ช่วยๆกันนะครับผม
สู่คลิปเด้อไปเอาน้ำใส่หม้อหนึ่งไหม
ช่วยกันไป
เอาน้ำใส่หม้อหนึ่ง
ได้ครับผม ขออนุญาตลูกเลย ขออนุญาตจับหมอนหนึ่งเลย
แต่กล่องกับอ้นหัวอยู่นะ
เอาน้ำอันเปิดกล้องยังอยู่เลยวะ
ได้เปิดเอาไหม แต่กล่องไม่มีซีรีส์แต่กล่องอ่อน สีหัวกับกลางหัวบ่ ระหว่างที่ตากล้องไม่อยู่นี่เดี๋ยวจิฮัทเห็นตากล้องขายของ
ดีมาก
จัดไป
เราจะหัดให้ตากล้องขายของนะคะ
แล้วมาถึงเราก็ต้อง
วันนี้ได้ตากล้องไหม
ศึกษาการเป็นอยู่แล้วก็ อยู่นี่คนอยู่นี่เขาเฮ็ดอีหยังแน่อย่างที่ไหนก็ต้องศึกษาดู
อุตส่าห์แล้วเอามานั่งเอามาให้ หัดเห็นอีกได้เนี่ย อุ่นหลายบ่พอแล้วเนาะ ไม่ใครกินหรอก
อุ่นเท่านี้ก็ได้ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ รู้ว่า
ว่า
เวลาอุ่นข้าวนี่อุ่นครึ่งหนึ่งก็ได้เพราะว่าปกติเวลาเขาอยู่บ้านแม่ตองเขาสิโจกอุ่นเบิดแม่นบ่
เออ
แม่น
เขาสิโจกอุ่นเบิดแต่ว่าคุณกูว่ามันเฮ็ดจังซี่ก็ได้
ได้ก็เอาตัวนี้ไปใส่ตู้เย็นไว้
ว่า โอ้เอาข้าวใส่ตู้เย็นให้นำ
เอาไปอุ่นมื้อรุ่นติ
แม่น
อันนี้เพิ่งรู้ได้นี่ เพราะว่าเวลาอยู่บ้านนี่เวลาแม่ใส่อุ่นข้าวนี่สิ
มันจะอุ่นจกเบิดเลยเนาะ
แม่น
ตะกี้ก็บ่เคยเห็นเหมือนที่นี่งามอ่ะหัดเฮ็ดแล้วว่า
โอ้มันแช่ตู้เย็นให้นำบ่
แม่นเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วมาอุ่นทีหลัง จกใส่ตู้เย็นไว้
ทางอื่นเขาอยากเฮ็ดเรือนบ่วะ
ก็แล้วแต่บ้านไหนสิเฮ็ดแล้วแล้วแต่เรือนคือ ถ้าเราอุ่นเบิดถ้ากินบ่เบิดสิมันก็เหนียวสิไปอุ่นอีกก็บ่ได้บัด
ปรบมือครับผม
โอ้ยอันนั้นนี่แล้ว
เป็นทางไหน
หนึ่งเขาเป็นตั้งแต่ป.3แต่ว่าไม่หมอดูดู
โอ้ ถือว่าน้องเก่งมากนะครับผมไม่ได้ย่อเนี่ยพูดตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าเปรียบวัยรุ่นทางอื่นเนาะที่แบบจังไงล่ะ ที่แบบว่าจังไงล่ะวัยรุ่นทางบ้านเขาเป็นไงต่อ
หึ
วัยรุ่นทางบ้านเขาเป็นไง
ขี่รถอ้อมบ้าน
วะ มันก็ไม่ทุกคนครับมันอยู่ที่คน เขาไม่ได้ไปว่าเขาเด้เขาก็ สนุกสนานกับการใช้ชีวิตแต่กี้ผมคือกันติดเกมไปร้านไปขอร้านเกมแม่ตีหาคืน ทางน้องไงเบิ่งกัน
กลับบ้าน3 ทุ่ม
กลับบ้าน3-4 ทุ่ม
แม่ว่าไงวะเนี่ย
ก็บ่ว่า
แม้ว่า
นั่นคือว่าว่ะ
เอาแล้วลูกไงว่าลูกเจ้าของบ่ได้ไปแบบว่าไป เดือดร้อนอิหยังไผ เอออยากเรียนก็ไปเรียนที่ล่ะปล่อยไป
ช่วงนั้นเฮ็ดงานนำบ่แม่นติที่แบบไลฟ์เป็นเพลงลงเพจ
ฮะ ช่วงนั้นก็ถือว่าทำงานด้วยทำงานออนไลน์เกี่ยวกับเพจเกี่ยวกับแอดมินเบื้องหลังอย่างสินะ บ่แต่ว่าก่อนหน้านั้นอีกช่วงป.5 ป.6 นี่ติดเกมนี่ว่าสอดแจ้ง
PB
แม่นมันเป็นช่วงของเรานะครับผม ถ้ามีลูกเรื่องสิบ่ห้ามเด้แต่ว่า อยากทำอะไรทำไปเลยแต่ว่าขอแค่ไม่เดือดร้อนผู้อื่นอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดอยากเล่นเกมเล่นไปเลยแต่ว่าอย่าไปเดือดร้อนผู้อื่นนะครับผม แล้วก็รู้จักทำมาหากินนะครับผมเราไม่ต้องไปตามใจตลอดแต่ว่าอยากทำอะไรก็ทำไปขอแค่ไม่เดือดร้อนผู้อื่นแต่ว่าคันเขาสิไปบังคับนี่แฮ่งบังคับแฮ่งสิเครียดเด้บังคับกูบอกเฮ็ดนะเฮ็ดใส่นะอย่างสินะสิเป็นประมาณนั้นนะครับผม
เห็นเคเป็นวะเรียกว่าแบบนี้
อิหยังบ่เกี่ยวเด้อ
เนี่ย เนี่ยบอกนี่คือแฮงบอกแฮงเฮ็ดอะนะ ท่านบอกนี่ แฮงเฮ็ดใส่
นั่นล่ะ
เป็นคนที่แบบว่าขั้นบอกคือบอกเทื่อเดียวจบไปเลยขั้นบอกหลายเทื่อเนี่ยมันก็สิแบบว่าเกิดความแบบว่า
มันสิขี้คร้านคักกว่าเก่า
เออมันนี่เกิดความแบบว่าเออบ่อยากเฮ็ดบอกหลายรอบแบบเออบ่เฮ็ดเฉยแต่ว่าขั้นบอกเทื่อเดียวคือ
รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
บอกเทื่อเดียวก็คือเฮ็ดเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพอพอพอ
โอ้เอาเขาไปใส่หัว
เอากับเห็น ยำอยู่นี่เพราะว่าบ่ทันแล้วเว้ย
เอาตัวนี้ให้ก่อน ตัวนี้เอาไว้เด้อ
ไหน
อย่าลืมหัวหน้ำเด้อ
ยกใส่หัวเลยวะ
มาหัวหน้ำเขาตีหัว
เดี๋ยวหัวไหนหัวนี่บ่
เอาอันนั้นมวยโอ้ย
เพิ่งรู้ว่าอันนี้เอิ้นห้วยเอิ้นห้วยเอิ้นห้วย
อันนี้เอิ้นมวยอันนั้นเอิ้นหวด
อันนี้เอิ้นหวด
บ่ต้องหูคือกันหามยัดหวดว่านนี่
เออ
บ่แม่นปึกหรอกครับแต่ละบ้านเขาเอิ้นบ่คือกัน บ้านผมเขาเอิ้นหวดร่วมกันเบิด ตุ้ยไปซื้อหวดให้แม่เนี่ยเพิ่นเอานี่มาให้ก็โอ้อันนี้ตัวนี้หวดตัวนี้ ก็เลยจำมาได้บุญ เอาอีหลีเด้บ่ได้ทำหา
เฝ้าหัวเด้อ
หัวโลด
ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวก็คักโลด
หาถุงใส่อันนี้ก่อนบัดนี้ มันก็บ่มีถุงใส่เข่า บ้านเราอึดถุงมากเลยนะ ไม่มีเลยเยี่ยม เส้นหน้าบนหนึ่งไว้มันได้เนี่ย
ใส่หลายอยู่
หลายไอก็หลายเค็มมันคนละหลาย
ถ้าเบิ่งได้ติดหัวอีกเด้อ เพราะว่าการที่เรานึ่งข้าวแล้วนึ่งข้าวเสร็จเราต้อง
น้ำย้อยใช่เฮียน
บ่แม่นเชื่อได้อยู่เบิ่งไปเฮียนเบิ่นติล่ะ เฮียนเบิ่นสะอาดว่ะ
เออเนี่ยมันเปื่อน ยาเราเห็นอย่างนู้นนี่
การที่เรานึ่งข้าวเสร็จเราต้องเอาหวดไปแช่น้ำนะครับผม
บ้านนี้ไม่ได้แซ่นะคะ
เพราะว่าการแช่น้ำมันจะทำให้ข้าวที่ติดน้ำขอบ ข้าวที่ติดน้ำขอบหวด มันยุ่ยสลาย มันยุ่ยสลายแล้วก็ ถ้าเราไปนึ่งข้าวต่อๆไปมันก็ยังไม่ติดหวด
ทำไมต้องบอกไทยซอสลาว
มันเทียบบ่ได้ มันเทียบบ่ได้อันนี้ก็เฮ็ดละใส่แล้วก็เอาวางไว้เลย
ฮะ บ่
ย่ามมันก็หอดเอาต้องเอาหอดน้ำแต่ย่ามสิอันหนึ่งเขาอุ่นเขาซื้อ
แต่ว่าบ้านหน้านี่เห็นครับปุ๊บคันมันตีลายกับเสียวไปแซ่ก่อน
ถ้ามันทีแล้วซอนขวดออก
บ่แต่ว่ามันหนึ่งต่อไปมันก็ติดหัวตัวเนาะแต่ว่าคันเราแช่น้ำแม่นบ่ถ้ามันหนึ่งปุ๊บมันก็สิบ่ติดหัว
เอาไปจากขั้วไป
กลายเป็นใส่กล้วยว่ะเลย
ขากันซะเนาะจะหาถุงมาใส่เขา
อันนี้
ขนมปังซื้อมาเยอะๆกิน
เขาเอิ้นใหม่
ไม่พายเรือ
โอ้ ไม่ต้องว่าหัว ใช่เขา คิดว่าสมัยไปโรงเรียนได้บ่
ไปเคลียร์มันแค่ยังมันเพราะเดี๋ยวก็เคลียร์
บ่ อย่ามาลงเนี่ยสิ
มาตุ้ยนั่นน่ะแนวกินสุกแล้วก็อุ่นๆไปกินโลด
อันไหนมาให้หน่อย
แค่กินอยู่หม้อน้ำนั่น
โอ้กูแนวกินบ่
คลิปนี้เป็นคลิปที่เร็วมาก
เออ
โอ้แต่เสียไปเลย
อย่าง
ได้กิน เดี๋ยวแนวกินแรงเดี๋ยวพี่น้องเลย
อย่างอ่ะ
นี่ กินน้ำมันเป็นหรอกกูต้องถาม
อ้อมบ่
เนี่ย
ไปหันมากัน
อันเขากินมาสอน
หันมาล้วนจีนกินเป็นอยู่
ล้วน
เอาคือว่าบ่กินเนื้อวัว
เอาล้วนจีนกินอยู่แต่ว่าน้ำอื่นบ่กิน
เอา
ทางนี้เขาเอิ้นล้วนสิน
คือบ่
บ่กินเนื้องัวแต่ว่ากินล้วนจีนอยู่
อันนี้ซี้นงัวไหมซี้นงัวกับเนื้องัววะ
ก็หูอยู่แต่ว่าก็กินอยู่
เนี่ยคือว่าบ่กินเนื้องัว
ก็กินแค่ตัวนี้ให้ตัวอื่นบ่กิน
เอา
เข้าใจปะ
เห็นว่าอยู่ส่วนละเฮ้ยอย่ามาหาตัวอยู่ส่วนละ ออมเนื้อนี่แซ่บแซ่บเลย
หนูเป็นคนง่ายๆนะคะกินอะไรก็ได้แต่ว่าไม่กินหลายอย่างเลย
เอาอุ่นขึ้นละซิมันที่หลังมากินโลด อุ่นเขาสุกแล้วอุ่น มา
ขากันซะนะ
นี่ตัวกินน้ำอยู่ครับ กินน้ำอยู่อ่ะ
เขาแรงอยู่แต่ว่าก็กิน
คลิปนี้เป็นคลิปที่เร็วมากแล้วก็หาสาระไม่เจอนะคะ
จากนาทีละ
9 นาที
นี่มีการถามนาทีบ่พร้อมบ่ตัดออกพร้อมได้นี่ บ่เห็นเดียนช่องอัน ช่องไอ้ จอห์นนี่มือปราบอะ บ่เห็นที่เราถ่ายแล้วอั่น เปิดไมค์ไปเปิดไมค์ไปกดถ่ายไปกดถ่ายไป เคยเบิ่งบ่
บ่ เคยเห็นแต่อันเขาเจ้า
จอห์นนี่มือปราบแต่ว่าเราถ่ายคลิปดีได้คนติดตามเราหลายแฮง
อย่าให้เขาไม่มาแล้ว
ไม่มีทาง
อย่าบอกว่า หนูนึ่งข้าวเป็นตั้งแต่ป.3 นะคะแต่ว่าเฮ็ดข้าวไม่มาเกือบทุกมื้อ
ตะกี้อั่นนึ่งข้าวอั่น ปล่อยทิ้งไว้โดนบัดนี้น้ำในหม้อนึ่งมันเบิดเนาะ มันก็ไหม้มันก็ขิวตั่วบัดนี้
พ่อหมออยู่ไส
ฟ้าวอั่น ฟ้าวไปว่านฟ้าวปึ๊บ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 เอาข้าวเทใส่ในกล่องข้าวฟ้าวหวดไปฟ้าวอั่นหม้อไปแช่น้ำย้านถูก
ยันแม่เห็นยันถึงได้
ย้า นถูกแม่ด่าว่าเอ้าหม้อคือไฟคือไหม้หม้อย้านถูกแม่ด่าต้องฟ้าวเอาอั่น ฟ้าวเอาหม้อนึ่ง
แล้วหนูคือเรา
เอาน้ำเทใส่รู้แหล้วมันขิวข้าวแหม
โอ้ยวีรกรรมตอนเด็กไหม
หมอดำพร้อม
รู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เล่าวีรกรรมตอนเด็กนะ
มันก็ควนหอมหอมหอมแบบนั้นน้ำมันเบิดเลย ขิวขึ้นขิวขึ้น
อย่างหัวยาเทพอันแล้วอุ่นได้กินหน่อยก้นหมอนจะได้เป็นหูจอมฟอง
เปลี่ยนมันใหม่เลย
แล้วอุ่นไปแล้วไปหาเหรียญทางอื่นหน่อยไหมแล้วออกมาพี่ละ
ลืมเลยเด้
ลืมข้าวเคกับเขาไปเห็นแต่ ใหม่เบิด
เอาคือบ่ปิดฝาหม้อ
อ๋อมันอันนั้นกินใช่ไหมควานก็ได้
ฝาหม้อเพิ่น มีอันเดียว
โอเคไปปิดคลิป
ขออนุญาตนั่งนะ
ไม่มีไทยต่อ
ขออนุญาตนั่งได้บ่
ไปนะ
เชิญครับครับขอบคุณครับ
โอ้ยคลิปนี้ก็หัวจนเจ็บท้องอีก
งามบ่เสือไหมอ้าย
บ่ เสือเกียดมันเลยบางงาม
ฮะ เอา คันซื้อให้ก็สิว่าเปลืองแม่นเปลืองบ่ซื้อดอกเพิ่นว่า
เอาเงินเจ้าของกับเบิร์นต้องระวังเงินผู้อื่นบ่เปลือง
อ้ายมี20 บาท
อย่าได้ว่าเถอะ
อ๋อ
ไม่ได้ทำนะไม่เห็น
ใส่ละขี้เกียจมื้อนั้นนั่น บ่แม่นมื้อนั้นมื้อคืนนี่เอาโต๊ะออกมาขี้เกียจโต๊ะใหญ่เลย
มื้อคืนมันฮ้องอยู่เดะล่ะสองรอบแม่นบ่ ขี้เกียจ
ขี้เกียจหรือกับแก่
ขี้เกียจมันอยู่อั่นมันลี้ สมมุติโต๊ะมันเป็นโต๊ะพับแม่นบ่ขามันพับเข้าจั่งซี้แม่นบ่มันลี้อยู่ในขา อ๋อ เอาไอ้
มือนึงก็แก่จับอยู่นี่แหละ
ง้างขาโต๊ะมามันกระโดดย่อยออกอ้ายก็เลยว่าสิจับไว้ท่าเคสอยู่
บ่นะเอาแม่
ลองเบิ่งบ่ตอบเรา
เอาแม่
ย้านคือกัน
ฮะ
บ่น้ำมีนี้ได้บอกเลย
เปิดกล่องเซอร์ไพรส์ออกมาวันเกิดเป็นขี้เกียจ
มาเอายังมาเอา
แฮ่งตอนหางมันขาดแฮ่งเป็นตาย้านคัก
หางมันใส่ครับเพียงโรงเรียนเลย
นี่ขี้เดียดเด้อ ยังมาของขวัญวันเกิดเลยนะเอาคันเดียวขี้เกียจใส่นะ
สมมุติมีทอง10 บาทในหั้นเดะ
มาเอา
เอา ขี้เกียจมันสิไปย้านอิหยัง
มันบ่ได้เป็นตาย้านมันเป็นตาขี้เดียด
โอ้ย กับแก่ย้านเนาะบัดนี้ โอ้ยกับแก่ยังเป็นขี้เดียดกว่าขี้เกียจ
เอา
ขี้เกียจมันก็ขี้เดียดตัว แล้วแก่มันก็เห็นซื่อๆแหมมันบ่ได้ไปจับเป็นหยังแต่ว่าขี้เกียจมันโดดใส่
มันเคยโดดใส่บ่ คิดว่ามันเคยโดดใส่
ให้อาหารแล้ว คลิปนี้คลิปยังนี่
คลิป
คลิปเรียว
คลิปแบบไม่มีสาระ
ถ่ายจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าเบิ่งคือเก่าหั้นล่ะ
คุณนะ เป็นคลิปที่เล่าวีรกรรมตอนเด็ก
ตั้งชื่อคลิปว่าหยังวะ
ๆนี่เลี้ยวของแท้
ไม่รู้ ยังไงดีเหรอ
อีหลีไอ้ตุ้ยถ่ายคลิปเลี้ยวเลี้ยว
เป็นคลิปที่เล่าวีรกรรมตอนเด็ก เฮ็ดเขาไม่หมอ
อย่าเด้ออันสิไหม้อีหลีเลย
เขาก็เลยสิว่าซีก่อน
อิหยัง
มันติด
ว่าแล้วตัว ว่าสิว่าตกเป๊ะลงอีก
เฮ็ดก็ได้แค่ซิงสิล่ะซิงซิงไปซิงมาเฮียเปะ
ฮะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่ได้กินซ้ำ
ถึงเบิด
บ่ได้กินจ้อย
เสืองามงาม
ตัวแล้วบอกว่าไง
แล้วบอกเขาทำเลย ยังก่อน
อะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:49 นาทีแล้ว
ที่ยังก่อน
17 นาฬิกา
เมื่อกี้ได้ยินลิ้นพันกัน
17 นาฬิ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  ไฟมันสิขาดเด้อ
ที่เราเหมือนเนาะ เหมือนอะไรส่วนนะไหม
อิหยัง
โอเคค่ะพี่จีบกัน
เอาปิดเอา
เดี๋ยวถ้าว่าโดนเขาสีไม้หมอ เอาพี่คลิป
อิหยัง
ผู้ใดเปิดคลิปผู้นั้นปิดคลิป
ช่องเพิ่นเพิ่นก็ยากนำเรา ปกคลิปเดี๋ยวสิปกคลิปให้ เดี๋ยวสิถ่ายปกคลิปเด้อเดี๋ยวถ่ายห่าเดี๋ยวปิดคลิปแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมเดี๋ยวสิให้น้องถ่ายคลิปลงดูนะครับพี่น้องสลับสับเปลี่ยนตึ๊ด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 ลง
เอา
ลงคลิปดูๆนะครับผมถ้ามีเวลานะครับผมหรือว่ามีโอกาสได้แวะมาเล่นที่นี่นะครับ อีกประมาณ มื้อสองมื้อก็สิกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ จะแวะมาใหม่นะครับผมวันเกิดน้อง แล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับผมโอ้ตื่นเต้น
หายัง หายัง
ฮะ
หายัง
โอ้บอกตัวเนาะเออบอกนี่เป็นเซอร์ไพรส์บ่
ไปหา สืบมาเลยค่ะ
บ่ต้อง no ไม่ได้ โอเคพี่น้องถ้ารอติดตามเบิ่งนะครับผมรอลุ้นต่อไปเร็วๆนี้นะครับผม วันเกิด
ตุ้ย
น้องตอมฮะ อีเกียม น้องตอมเกิดวันที่ 23 มกราคมนะครับผมน้องเคสเกิดวันที่ 24 มกราคมนะครับผมต่อกันเลยนะครับ ถ้ารอติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมที่ทำให้แฟนคลับดูแล้วก็สนุกสนานมีรอยยิ้มนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมในทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับผมนางบอกว่านี่มันกับบ่เบิดง่ายนะครับผมก็ย่อๆเอาซะก่อนนะครับผมมีโอกาสได้บอกโดยกระจังเว้า ทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้เฮ็ดเวียกต่อนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับผมเจ้าของช่องฮอดบ่บอกเลย
บ๊ายบายค่ะก่อนแล้วไปบ๊ายบายจุ๊บ
โอ้